และคณะอนุกรรมการนะครับลงวันที่ 18 นะครับเพื่อให้การบริหารงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดตรังบรรลุวัตถุประสงค์นะครับมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วยคณะกรรมการพอสวประจำจังหวัดคณะอนุกรรมการจังหวัดตรังที่ 1786 นะครับทับ 2556 เรื่องของการมอบหมายภารกิจการเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมาร 2556 นะครับโดยมีคณะกรรมการแบ่งเป็นคณะกรรมการอำนวยการนะครับแล้วก็มีการมอบหมายภารกิจนะครับ สิ้นสุดการมอบหมายภารกิจที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังรับผิดชอบหลังการประชุมนะครับเป็นการประชุมครั้งที่ 1ระเบียบวาระที่ 3 ไม่แจ้งเพื่อทราบนะครับ 3.1 เป็นการดำเนินงานของมูลนิธิพอสวพารามิตรนะครับเลขาธิการมูลนิธิพอสวเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2556 นะครับจนกระทั่งสิ้นสุดเรื่องของกำหนดการนะครับกำหนดการ 19 กรกฎาคม 2556 นะครับจนสิ้นสุดเราพอลำดับที่ 5 ถึง 9 เป็นหอของหน่วย ที่ 4 นะครับเริ่มพิจารณาเรื่องของการมอบหมายภารกิจ ตามที่ได้มอบหมายภารกิจในคำสั่งนะครับแล้ว 4.3 4.2 เรื่องของการฝึกจะมีส่วนล่วงหน้าจะลงหอซ้อมหอวันที่ 23 สิงหาคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะขอให้เข้าร่วมซ้อมฝึกซ้อมด้วยนะครับแล้วการมอบหมายการประชุม
ของการประชุมเมื่อคราวที่ผ่านมา หากข้อสรุปโดยกว้างๆโดยทั่วไปกว่าที่จะนำเรียนความพร้อมของลาดยางถนน คือใครดูแลเรื่องการปรับปรุงเส้นทาง
ครับผมอบต.บางดีเป็นผู้รับผิดชอบครับผมตรงนี้ตอนนี้ผมขอรายงาน ขั้นรายการเป็นรูปตัว S ครับผม
แต่โรงเรียนบางดีไม่มีจุด
อบต.บางดีครับผม
ที่โรงเรียน
โรงเรียนบางดีครับผม
ที่ลำที่ไหนอีก
ที่ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติมี5ลำครับผม
ค่ายลูกเสือ
ครับผม มีลำหนึ่งขึ้น standby เลยครับผมจะลงที่ค่ายลูกเสือ
ค่ายลูกเสือกี่ลำ
ค่ายลูกเสือทั้งหมด
ที่ใหม่อะไรบ้าง
ค่ายลูกเสือไม่ต้องครับถ้านักบินบอกแค่ให้เราใส่สัญลักษณ์เลขนะครับผม
ค่ายลูกเสือจากนี้กี่กิโล
ค่ายลูกเสือจากนี้ไป6 กิโล
ในโรงเรียน4จุดพร้อมเรียบร้อยแล้ว
แล้วครับผม
ใช่
ใช่ครับผม
ที่ลาดเดินเป็นเพราะอะไร ถูกขัด
ที่สี่ หน้าเพื่อที่จะลงกำลังครับ ทางอำเภอได้สนับสนุนกำลังแรงงานของพลสและผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเรื่องทาสีรั้วโรงเรียนทาสี ที่ประทับสองครับผม
หน่วยไหนเกี่ยวข้องหน่วยไหนจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเชิญเลย
ครับผมตอนนี้สำหรับในพื้นที่โรงเรียนบางดีวิทยาคมนี้หมดแล้วครับผมแต่ยังเหลือเฉพาะในส่วนของหลังอบต.บางดีซึ่งจะใช้เป็นลานจอดรถทั้งหมด
จัดตั้ง กองอำนวยการร่วมเพื่อวางแผนควบคุม อำนวยการประสานงาน และกำกับดูแลการถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัคร การจัดตั้งบอร่วมที่โรงเรียนบ้านบางดีแบ่งการวางกำลังเป็นวงรอบ3ชั้น วงรอบชั้นในเป็นของรอและสนราบที่5การวางกำลังรักษาความปลอดภัยที่สนามบอชั่วคราว ค่ายลูกเสือไทยเฉลิมพระเกียรติจัดจากร้อยสหตัวที่บอร่วมในวันที่ 27 สิงหาคมเวลา 7 นาฬิกา จัดกำลังหมวดปืนเล็กขอ ส่งแผนการปฏิบัติและการวางกำลังทุกพื้นที่ ให้กอร่วมภายในวันที่ 23 แฟก075 ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ บริเวณโรงเรียนบ้านบางดี สนามบอชั่วคราวค่ายลูกเสือไทยเฉลิมพระเกียรติ